คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งหัวว่านจังงังครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งตำราที่ได้นำมาเล่นหากันเนาะครับ ก็คือเป็นตำราของอาจารย์แสวงเพชรศิริครับ ซึ่งเพิ่นได้ตีพิมพ์ออกมาในประมาณปี สองห้าสองสาม ครับ ก็ถือว่าเป็นตำราในยุคช่วงกลางเนาะครับ เพราะว่าว่านจังงังก็ถือว่าเป็นที่ถกเถียงกันในวงการว่านของบ้านเฮาก็มีอยู่หลายลักษณะครับ ในบางตำราเพิ่นก็บอกว่ามีลักษณะหัวที่เป็นสีเหลืองเนาะครับ ในบางตำราเพิ่นก็ได้บอกลักษณะเป็นสีขาวนวลครับสำหรับ ว่านชนิดนี้เนาะครับ ก็ถือว่ามีการขัดแย้งกัน เป็นจำนวน หลายครับสำหรับในวงการเนาะครับ แต่ว่าถ้าเฮาสิเอาในตำราในยุค ต้นหรือว่า ของเล่มของอาจารย์เลื่อนเนาะครับ ในตำราเล่มสิบของไทยเฮาก็คือเพิ่นสิได้เปรียบลักษณะไว้เพียงสั้นๆครับ ก็คือ เพิ่นได้บอกเพียงแค่ว่าลักษณะหัวกลมเป็นเปราะนะครับ แล้วก็มีขนาดเล็กกว่าหัวขมิ้นครับ เนื้อในหัวเป็นสีขาวนวล แล้วก็มีรสหอมเย็นนะครับ ส่วนลักษณะใบเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบไว้ว่าคล้ายกับขมิ้นครับ ตัวมีขนาดเล็กกว่าครับ แต่ถ้าเอาตามหนังสือกบินว่านร้อยแปดครับ ของอาจารย์สมานคัมภีร์เนาะครับ ตีพิมพ์ออกมาในปีสองห้าสิบหกเนาะครับ เพิ่นสิได้บอกลักษณะไว้ ก็คือลักษณะว่านคล้ายกับว่านปราบสมุทรครับ แต่ว่าว่านจังงังสิมีใบลักษณะที่สั้นกว่าเนาะครับ ขอบใบ ย่นๆครับ มีหัวมี ขนาดเล็กติดกันเป็นหวีครับ มีกลิ่นหอมเย็นนะครับ เนื้อในหัวเป็นสีขาวนวลครับ แล้วก็มีขนาดใบที่มีขนาดอ่อนกว่า ว่านปราบสมุทรครับสำหรับ ที่เพิ่นบันทึกไว้ในตำราของอาจารย์สมานคัมภีร์เนาะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ลักษณะของตำราอาจารย์แสวงเพชรศิริเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้ครับ ก็คือ เพิ่นได้เปรียบลักษณะไว้ว่าคล้ายกับว่านเปราะหอมครับ แต่ว่าสิมีลักษณะหน้าใบเป็นสีเขียวครับ แล้วก็เป็น ร่องมีเส้นตามหน้าใบแล้วก็หลังใบแบบชัดเจนเนาะครับ ตัวเมื่อว่านโตเต็มที่สิมีลักษณะ คล้ายกับใบกระชายดำเนาะครับ แต่ว่าก้านแล้วก็ ใบของเพิ่นสิมีขนาดเล็กกว่าครับ แล้วก็สิมีลักษณะที่อ่อนกว่ากันโดยมากเนาะครับ ส่วนลักษณะหัวของเพิ่นก็คือเพิ่นได้บอกไว้ครับ ก็คือสิมีลักษณะกลมติดกันเป็นแถวเนาะครับ ก็คือลักษณะคล้ายกันกับว่านกระแจะจันทร์ครับ เนื้อในหัวเป็นสีขาวนวล แล้วก็ถ้าเราผ่าออกครับ หรือว่าถ้าเราเอาเล็บจิกเบิ่งก็สิมีกลิ่นหอมเย็นคล้ายกับเปราะหอมเนาะครับสำหรับ ว่านชนิดนี้ครับ ก็คือมีกลิ่นหอมเย็นครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะหัวของเพิ่นแล้วนะครับ ก็มีลักษณะที่ กลมติดกันเป็นแถวครับ ในบางหัวก็แทบสิ เป็นหัวเดียวกัน เลยก็ว่าได้ครับ ตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้เนาะครับ ลักษณะหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นลายเป็นขอครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าฝนผมสิถ่ายลักษณะใบให้พี่น้องเบิ่งครับว่าเพิ่นมีลักษณะที่คล้ายกับเปราะหอมในลักษณะแบบใดเนาะครับ สำหรับคุณความเชื่อของเพิ่นครับสำหรับว่านจังงังเนาะครับ ก็ถือว่าเพิ่นได้บันทึกไว้ในลักษณะนี้เนาะครับการปลูกว่านจังงังไว้กับบ้านครับก็ถือว่าเป็นที่นิยมในทุกยุคทุกสมัยครับเพราะเชื่อกันว่าครับถ้าปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนก็สิเฮ็ดให้เป็นเมตตามหานิยมเนาะครับเป็นนะจังงังแก่ผู้พบเห็นหรือว่า แก่เพศตรงข้ามก็ว่าได้เนาะครับถ้าเอาหัวว่านพกติดตัวหรือว่าพกไปไสมาไสก็สิเฮ็ดให้ เกิดคนฮักคนเมตตา แม้แต่ศัตรูก็ยังเกิด จังงังหลงใหลครับสำหรับการพกหัวว่านชนิดนี้ไปไสมาไสเนาะครับ หรือว่าเราสิเอาหัวว่านครับมาตำให้ละเอียดเป็นผงเนาะครับมาผสมกับแป้งที่เราทาผิวครับก็คือมาผสมกันแล้วก็ไว้ทาลูบไล้ตามตนตามโตเนาะครับก็สิเฮ็ดให้สตรีหรือว่าบุรุษเกิดความพออกพอใจรักใคร่ในโตเราครับ ก่อนสินำไปใช้เพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถาพุทธสังมินะชาลิติ ติสะวาสุ จิเจลุนิเจ็ดจบครับก่อนนำไปใช้เนาะครับ ส่วนเวลารดน้ำเพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถาอิติปิโสภควาจนถึงภควาติเสมอครับในสามจบก่อนรดน้ำเนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นเนาะครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะหัวของเพิ่นได้กลมติดกันเป็นเปาะ เรียงกันเป็นแถวในลักษณะนี้แหละครับ คลิปนี้ถ้าผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ผู้ที่ รู้จักหรือว่า ผู้ที่เพิ่นมีความรู้กว่าเนาะครับผมก็เชื่อว่าหลายท่านที่อยู่ในช่องผม ที่รับชมในขณะนี้ก็สิมีความรู้ความสามารถกว่าผมก็หลายท่านครับก็ขอโทษขออภัยเนาะครับถ้า มีข้อผิดพลาดประการใดถ้าบ่ตรงกับที่ท่านทั้งหลายเล่นครับ เพราะว่าว่านตัวนี้ก็ถือว่ามีการขัดแย้งกันเป็นจำนวนหลายเนาะครับในวงการว่านของบ้านเฮาครับสำหรับว่านจังงังครับ ครับคลิปนี้ก็พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะหัวแล้วก็ เนื้อในของเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นก็มีลักษณะเนื้อในเป็นสีขาวนวลตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเสมอมาครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ ก็สวัสดีครับ